นักวิทยาศาสตร์จีนเริ่มค้นพบข้อเท็จจริงบางข้อ ซึ่งไม่เคยมีใครพูด เขาบอกว่าไอ้ Covid สิบเก้า นี้ ซึ่งเดิมทีฝรั่งอเมริกาบอกว่าติดมาจากค้างคาว เขาบอกว่าไม่ใช่ พันธุกรรมตัวนี้เป็น man-made ก็คือว่าสร้างขึ้นมาโดยคน เพราะว่าใน Covid สิบเก้า นี้เมื่อเขาเช็คพันธุกรรมทุกอย่างแล้วมันมีส่วนผสมของโรคซาร์สเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะติดมาจากสัตว์ได้ยังไง มันเป็นพันธุกรรมที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า man made ท่านผู้ชมครับน่าสนใจตามผมมา ปรากฏว่ามีนักข่าวคนหนึ่งในนิตยสาร The Atlantic บอกว่ามีเด็กหนุ่มที่เมืองซีแอตเทิลติดเชื้อ Covid สิบเก้า แล้วเขาค้นพบว่าไอเด็กคนนี้ไม่เคยไปไหนเลย ไม่เคยไปประเทศจีน ไม่เคยเจอคนจีน เป็นเด็กอเมริกาธรรมดา แล้วทำไมติด Covid สิบเก้า น่าสนใจละต่อมาในวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม ที่ผ่านมาเนี้ยสัก สอง อาทิตย์ได้แล้วมั้ง สิบสอง มีนาคมเวลา สิบโมงครึ่ง เวลาของกรุงวอชิงตันดีซีได้มีนายโรเบิร์ตเรดฟิลด์นายโรเบิร์ตเรดฟิลด์คือใคร นายโรเบิร์ตเรดฟิลด์คือผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐอเมริกา ไอ้หมอนี่ถูกคณะกรรมาธิการของสภาคองเกรส เรียกตัวไปเพื่อให้การ ปรากฏว่านายโรเบิร์ตเรดฟิลด์มันพูดออกมาท่านผู้ชมคำพูดของมันเอง มันบอกว่าในการที่ประชาชนชาวอเมริกาปีที่แล้วที่ตายด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน มันบอกว่ามีจำนวนหนึ่งตายเพราะว่าติดเชื้อ Covid สิบเก้า ปีที่แล้วก็แสดงว่าอี Covid สิบเก้า เนี่ยมันเกิดที่อเมริกาท่านผู้ชมไม่ได้เกิดที่จีน ด้วยเหตุนี้นะฮะนายเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ก็เลยใช้ข้อมูลตรงนี้ กระทืบอเมริกาบอกว่าเฮ้ยจำได้แล้วก่อนที่จะมีไวรัส Covid สิบเก้า ระบาดในอู่ฮั่นได้มีการแข่งขันกีฬาทหารขึ้นมา และอเมริกาก็ส่งทหารตัวเองเข้ามาแข่งขัน และในกลุ่มทหารตัวเองที่เข้ามานั้น มีบางคนติดเชื้อ Covid สิบเก้า เขาพูดโดยที่เขาไม่ได้พูดถึงขั้นเรียกว่าองค์การสืบราชการลับของอเมริกานั้นเอาเชื้อมาแล้วมาฝังเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ก็เลยมีข่าวออกมา ว่าตอนที่อเมริกาขนคนของตัวเองออกจากกงสุลที่เมืองอู่ฮั่นนั้น ในใต้ดินของกงสุลนั้นฝังด้วยไหสองสามไหซึ่งปรากฏว่ามันคือเชื้อไวรัส Covid สิบเก้า เอาละสิ ท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมด Covid สิบเก้า นั้น เกิดขึ้นมาแล้วถูกถล่มด้วยกระบวนการ ไอ โอ ของของสหรัฐอเมริกา และท่านผู้ชมบางคนที่ผมรู้จัก forward คำแถลงข่าวของบริษัทวิจัยในเรื่องของการทำวัคซีนไวรัสที่เมืองซานดิเอโก แล้วคนคนนั้นก็พิมพ์มาเลยคนที่เป็น คนผมรู้จัก โอ้ยเป็นข่าวดีของชาวโลกนะ ที่อเมริกาได้คิดคิดค้นวัคซีนออกมาได้ท่านผู้ชมครับไอ้วัคซีนบ้าเนี่ยนะวัคซีนอะไรก็ตาม มันจะต้องมี สองสาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือต้องคิดค้นมาก่อนว่า ถ้าโรคอันนี้เกิดขึ้น โรคอันนี้เนี่ยจะใช้วัคซีนอะไร ใช้วิธีคิดค้นถึงระดับหนึ่ง พอคิดค้นสุดเรียบร้อยแล้วว่าสำเร็จแล้วก็จะแถลงข่าวว่าโอเคแล้วนะ ผมคิดอันนี้ได้แล้ว จากวันที่แถลงข่าวต้องนับอีกปีหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปทดลองกับคนก่อน เอาไปทดลองกับคนจำนวนน้อยก่อน สี่สิบ คน โดยฉีดเชื้อโรคเข้าไป หลังจากนั้นแล้วดูพฤติกรรมดูอาการแล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยทดลองคนมากขึ้น แล้วทดลองคนเป็นพันในที่สุดเป็นประมาณอีก สิบสอง เดือน แต่ก่อนจะถึงวันที่ประกาศว่าคิดค้นได้เนี่ยเขาต้องทดลองมาก่อนแล้วประมาณหนึ่งปีคำถามท่านผู้ชมคำถามโทษนะครับ แล้วมึงเอาโคโรนาเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยมาจากไหนอะ มาเป็นตัวอย่างทดลองท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังแสดงว่าอเมริกามันแอบเตรียมตัวที่จะทำวัคซีนตัวนี้ทั้งทั้งที่ยังไม่มีการระบาดเหมือนกับรู้ว่ามันจะต้องระบาดแน่ที่สำคัญที่สุดคือว่าแล้วคุณเอาไอ้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า มาจากที่ไหนมาทดลองก็ไหนบอกว่าประเทศจีนเป็นคนปล่อยออกมาไงแต่มันมีในอเมริกามาข้อที่สองไอ้หนุ่มที่อยู่ซีแอตเทิลอายุ สิบเก้า ปีติดโควิด สิบเก้า ข้อที่สามไอ้ผู้อำนวยการของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของอเมริกาโรเบิร์ตเรดฟิลด์ให้การยืนยันว่าคนในจำนวนหนึ่งใน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนที่ตายไปของอเมริกาที่ตายเพราะโรคไข้หวัดใหญ่นั้นมีอยู่จำนวนหนึ่งที่เสียชีวิตไปเพราะโควิด สิบเก้า สามตัวนี้ผสมกันเห็นชัดเจนว่าโควิด สิบเก้า นั้นท่านผู้ชมครับฟันธงลงไปได้เลยว่าไม่ใช่มาจากประเทศจีนมาจากอเมริกาและอเมริกาจะปล่อยออกมายังไงผมไม่รู้แต่หลักฐานองค์ประกอบต่างๆพิสูจน์ชัดเจนว่าอเมริกานั้นคือตัวการ